ความรักเนี่ยจะยังไม่แบบเรียกว่ายังไม่ลงตัวหรือชัดเจนต้องรอในช่วงกลางปีหน้าไปแล้ว
อ่า อ่า
นะ
ถามว่าแล้วชอบผู้หญิงประเภทไหนถ้าให้เลือกว่าถ้าเป็นผู้หญิงอะชอบแนวเซ็กซี่หรือว่า
อันนี้มันก็ต้องมันยากที่จะบอกว่าโอเคเรียบร้อยอย่างเดียวหรือว่าเซ็กซี่อย่างเดียวเพราะว่าเดียว
ชอบสาวเรียบร้
แต่จริงๆก็เรียบร้อยถ้าส่วนใหญ่
อย
อ่ะเรียบร้อยก็ได้ครับเรียบร้อยมากกว่าครับถ้าจะต้องให้เคาะถ้าต้องให้เคาะ
เออชอบ นะนะนะโอเค
สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้สำหรับช่องนี้ Janitsata Channel นะคะแอดมินเองเป็นแฟนคลับ FC ของคุณหม่ามีแอฟทักษอรแล้วก็ทำคลิปนะคะอัปเดตงานหรือว่าพูดถึงหม่ามีแอฟทักษอรในทุกๆเรื่องแหละทุกคนเรื่องงานเรื่องของหัวใจแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องของหัวใจของหม่ามีแอฟทักษอรเนี่ยคนให้ความสนใจมากกว่าเรื่องงานวันนี้ใส่เสื้อสีส้มมาแบบนี้แน่นอนนะคะอาจจะไม่ได้มาอัปเดตอะไรเกี่ยวกับหม่ามีแอฟทักษอรเพราะว่า คลิปก่อนหน้านี้คลิปเมื่อวานนี้นะคะก็พูดถึงการสัมภาษณ์ของนนกุลที่มีการพูดถึงหม่ามีแอฟทักษอรไปแล้ววันนี้นะคะใส่เสื้อสีส้มก็ต้องพูดถึงคุณทิมพิธานะคะหลังจากที่แอดเนี่ยได้ดูรายการตีสิบนะคะรายการตีสิบที่ได้คุณทิมพิธาไปนั่งพูดคุยกันในรายการดูจบแล้ววันนี้ก็เลยคิดว่าก็ตามสไตล์นะคะเราอาจจะต้องมา recap กันพูดถึงคุณทิม จริงๆแล้วตัวแอดเองเนี่ยเป็นติ่งของหม่ามีแอฟทักษอรส่วนคนที่เป็นคู่จิ้นของหม่ามีไม่ว่าจะเป็นนนกุลหรือต่อธนภพหรือว่าน้องตีเนี่ยเอาจริงๆแอดไม่ได้เป็นแฟนคลับของเขานะคะก็ตามเพราะว่าเขามีงานกับหม่ามีแอฟทักษอรแต่ว่าคุณทิมพิธาเนี่ยต้องถือว่า เป็นคนที่แอดเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็คิดว่าตัวแอดเนี่ยกลายเป็น FC ของเขาไปถือว่าเป็นผู้ชาย ในช่องของแอดที่แอดเป็น FC ผู้ชายปกติแอดอะแปลกนะคะเป็นผู้หญิงแต่ชอบเป็น FC ของดาราผู้หญิงแต่สำหรับคุณทิมเนี่ย หลังจากที่ดูเขามาตั้งแต่หาเสียงจนแอดเนี่ยไปกาก้าวไกลทั้งสองเบอร์จนเขานะคะมีข่าวกับหม่ามีแอฟทักษอรแบบรัวจริงๆแล้วเนี่ยรู้จักคุณทิมตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วที่เริ่มมีข่าวกับหม่ามีแอฟทักษอรแล้วแต่ว่าไม่ได้สนใจอะไรเขามากแค่นั้นเองแต่ตอนนี้แอดเจอคุณทิมตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นด้อมส้มเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นคิดว่าช่องของแอดเนี่ยอาจจะมีการหยิบจับ เรื่องราวของคุณทิมมาอัปเดตบ้างถ้าแอดสนใจนะคะ เพราะฉะนั้นในรายการตีสิบเนี่ยทุกคนน่าจะดูกันหมดแล้วนะแอดเชื่อว่าด้อมส้มเนี่ยเข้าไปดูกันหมดแล้วแต่คนที่เป็น FC ของแบบหม่ามีแอฟกับด้อมบ้านอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจนะคะ วันนี้แอดก็เลยถือโอกาสทำคลิปทุกคนแอดถือว่า รายการตีสิบที่เวลาแค่ประมาณแบบไม่กี่นาทีนะ10-20 นาทีเนี่ย ทำให้รู้จักคุณทิมในอีกมุมหนึ่งที่ไม่ใช่มุมนักการเมือง ได้ขึ้นมาแบบ ไม่รู้นะในส่วนตัวแอดแล้วแบบ เหมือนเรารู้จักเขาอีก part หนึ่งเลยอะทุกคนเข้าไปดูแล้วดูจนจบนะเดี๋ยวแอดขอสรุปแบบรัวเลยแล้วกันนะคะก็ในรายการก็จะมีถามเรื่องความแบบว่าโสดนะคะหรือเปล่าซึ่งคุณทิมแน่นอนตอบ เหมือนเดิมค่ะ โสดสนิทสิทธิ์สายหน้าไม่มีเวลาอะไรตลอด 5-6 ปีที่เลิกลากับแม่น้องพี่พิมพ์มาเนี่ยก็สนใจอยู่ที่ลูกแล้วก็การเมืองการทำงานนะคะไม่ค่อยมีเวลาเรื่องของหัวใจตอนนี้โสดนะคะแล้วเป็นคนไม่เจ้าชู้คุณทิมบอกว่าตัวเขาเองนะไม่ชอบคบซ้อนนะคะแต่อาจจะชอบคนเร็วคือเห็นปุ๊บคลิกปุ๊บชอบปั๊บแต่เมื่อคบแล้วมันไม่ใช่ก็จะเลิกเร็วก็จะอารมณ์ประมาณนั้นคือไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะทีนี้แอดจะกระโดดไปมันจะมีช่วงถามคำถามนะทุกคนคือแบบ quick question นะคือถามเร็วตอบเลยว่าอันนี้ได้อะไรเยอะเลยแหละก็เดี๋ยวสรุปนะคะว่าคุณทิมตอบอะไรบ้างนะคะคุณทิมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเดินป่านะคะแล้วก็ชอบแล้วก็เป็นคนที่โดนแกล้งไม่ใช่ไปแกล้งคนอื่นนะแล้วเป็นคนที่ตามใจคนแล้วก็เป็นคนที่ง้อเก่งนะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรสเปคสาวชอบสาวเรียบร้อยนะคะอันนี้ไม่เปลี่ยนสาวยังเรียบร้อยเหมือนเดิม เรื่องการทำกับข้าวนะคะชอบทำนะคะไม่ชอบซื้อ ส่วนข้อคำถามที่บอกพ่อติดลูกหรือลูกติดพ่อสรุปแล้วคุณทิมติดน้องพี่พิมพ์นะคะทุกคน แล้วก็ เรื่องการทำงานเนี่ยเอาใจเก่งหรือทำงานเก่งเอาใจทำงานเก่งนะคะทุกคน ส่วนที่แม่แพทถามนะคะว่าเตียงกับระเบียงนี่คุณทิมก็บอกว่าระเบียงโอเคนี่เป็นคำตอบแบบเร็วๆนะคะแต่ว่าแอดเนี่ยมาโฟกัสอยู่ที่ ใน quick question เนี่ยเราทำให้เราเนี่ยรู้ นิสัยของคุณทิมในอีกระดับหนึ่งแล้วเราทำให้เราสามารถมองไปว่า ใครนะจะเป็นสาวที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจให้กับคุณทิมแล้วแมทช์กับคุณทิมเนี่ยควรจะมีบุคลิก ที่อยู่ใน10 question เนี้ย10คำถามเนี้ย ที่ตรงกับคุณทิมด้วยหรือเปล่าแอดมองแบบนี้นะทุกคนนะเรื่องของหัวใจส่วน part ของการดูดวงนะคะซึ่งหมอดูก็ดูดวงให้แล้วว่าคุณทิมเนี่ย คล้ายกับหมามีแอฟทักษอรนะจริงๆเอาคล้ายๆกันเลยคือ ดวงจะเปิดเรื่องความรักก็คือกลางปีหน้านะคะหมามีแอฟทักษอรเองก็มีดวงที่ควรจะเปิดเรื่องความรักนะคะประมาณเดือนเมษากลางปีหน้าซึ่งคุณทิมก็มีคล้ายๆกันแน่นอนนะคะทุกคน ไม่ว่า ความรักระหว่าง คุณแอฟทักษอรเรื่องของหัวใจของเธอนะคะไม่ว่ากับคู่จิ้นคนไหนณปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าใครแหละจะขึ้นมาเป็นคู่จริง แอดยังไม่ตัดใครสักคนนะคะแม้เมื่อวานนี้นนกุลจะสัมภาษณ์ว่าสนิทกับพี่แอฟมากแอดก็ไม่ตัดคุณทิมแม้คุณทิมจะบอกว่ากับแอฟทักษอรเป็นแค่เพื่อนกันแอดก็ยังไม่ตัดนะคะเพราะทุกอย่างมันมีเวลาของมันแอดเชื่อว่า หนุ่มๆที่มีข่าวกับมามีแอฟทักษอรเนี่ยทุกคนอยู่ใน stage ของคนรู้จักทุกคนอยู่ใน stage ของคนคุยแต่มันจะกระเถิบไหมนั่นแหละก็รอกลางปีหน้าเหมือนที่แอดวิเคราะห์แหละกับนนกุลเชื่อว่ายังไงก็ไม่มีการเปิดกันก่อนที่ละครจะ on air และจบแน่นอนเพราะเดี๋ยวมันมีผลกระทบกับละครหากเปิดแล้ว มันสะดุดกลางทางนะคะส่วนกับคุณทิมนั่นแหละ เท่าที่ดูก็คือช่วงนี้โฟกัสกับการทำงาน แอดเชื่อว่าไม่ว่าฝั่งคุณแอฟทักษอรหรือคุณทิมนะทุกคน เขามีคนเข้ามาขายขนมจีบทั้งคู่แหละเชื่อไหม แล้ว คุณทิมก็คงจะคุยกับคนที่เข้ามาเรียนรู้กันในสถานะเพื่อนเหมือนที่มามีแอฟทักษอรคุยกับคู่จิ้นหลายๆคนในสถานะเพื่อนซึ่งในอนาคตอ่ะมันจะเลื่อนหรือเปล่าค่อยว่ากันนี่แอดมองแบบนี้นะคะสำหรับคนที่เมื่อวานรู้สึกแบบใจสลายด้อมส้มอะไรอย่างเงี้ย ให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าตราบใดที่ คุณแอฟทักษอรหรือคุณทิมพิธายังไม่พูดว่า ฮัลโหลตอนนี้ผมมีแฟนแล้วครับแฟนผมคือคนนี้นะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเพราะมันคืออนาคตนะคะทุกคนสำหรับแอดแล้วเนี่ย แอดดู quick question นะคะดูคำถามเร็วตอบเร็วของคุณทิมแล้วเนี่ย แอดว่าจุดหนึ่งนะคุณทิมเขามีความเป็น ผู้ชาย ยังไงดีผู้ชายฝรั่งอะ เยอะแอดไม่ได้ว่าผู้ชายไทยนะแต่แอดมองว่า แนวคิดของหนุ่มไทยกับแนวคิดของหนุ่มยุโรปมันจะต่างกันแนวคิดของหนุ่มยุโรปนะทุกคนเนี่ยเหมือนที่แอดแบบใช้ชีวิตอยู่ยุโรปมาหลายปีอะหรือฝรั่งน่ะ ฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบใช้ชีวิตแบบ ช่วงเป็นวัยรุ่นนะเขาใช้ชีวิตแบบกลิ้งมากสุดมากเต็มมากแต่พอมีครอบครัวแล้วถ้าครอบครัวมันไปด้วยกันได้ดีนะคะไม่ใช่คู่ที่หย่าร้างนะเชื่อไหมว่าฝรั่งอะ เป็นคนที่ ติดคู่ของตัวเองมาก อยู่กันแบบเพื่อนทุกคนทำอะไรทำด้วยกันทำกิจกรรมยามว่างเล่นเขาเรียกอะไรเล่นกีฬาออกกำลังกายไลฟ์สไตล์คือแบบ ติดกันเลยอ่ะเหมือนแอดกับแฟนแล้วก็แฟนๆของเพื่อนคนรู้จักอ่ะที่แอดแบบรู้จักอ่ะ มาในแบบเดียวกันเลยซึ่งพอแอดได้ดูอ่ะคำสัมภาษณ์ของคุณทิมแอดก็มองว่าคุณทิมมีความเป็นผู้ชายต่างชาติในไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตเยอะมาก นั่นเป็นเพราะว่าเขาได้ไปเรียนอยู่ต่างประเทศช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงวัยรุ่นช่วงมัธยมช่วงนั้นมันเป็นช่วงแบบ ที่เขาเรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อใช่ไหมทุกคนคือถ้ามีแบบอย่างที่ดีก็จะดีตามเพราะฉะนั้นช่วงนั้นน่ะคุณทิมใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเขาก็จะก๊อปความเป็นแบบผู้ชายฝรั่งอ่ะ มาเยอะนะในมุมของแอดนะคะทุกคน ดูกิจกรรมของคุณทิมสิทุกคนชอบเดินป่าอย่างเงี้ยชอบ outdoor ชอบแบบอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณทิมมีสาวที่ไม่ได้ชอบแบบ ไม่ชอบออกข้างนอก เป็นสาวที่กลัวแดดกลัวดำกลัวอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยกันยากนะหลายๆอย่างเลยทุกคนให้ดูตามเนี้ยแอดเชื่อว่า พวกเราเนี่ยเป็นแฟนคลับ FC หม่ามี้แอฟทักษอรกับคุณทิมรูปลักษณ์ภายนอกโปรไฟล์ภายนอกเขาดู match กันมากมันดู perfect อะทุกคนมันดูแบบมันดูดีอะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วอะมันต้องดูลึกเข้าไปด้วยอีกว่าไลฟ์สไตล์จริงๆของทั้งคู่เหมือนกันไหมอย่างเช่นถ้าคุณทิมชอบเดินป่าชอบ outdoor ชอบกีฬากลางแจ้งก็ต้องดูว่าคุณหม่ามี้แอฟทักษอรชอบไหมถ้าไม่ชอบมันก็ทำให้เขาทั้งคู่ ไม่สามารถที่จะมีกิจกรรมร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็อยากจะบอกว่า สำหรับแอดแล้วนะแอดก็ยังไม่ตัดคุณทิมออกจาก choice เรื่องของหัวใจแม้คุณทิมจะบอกแล้วว่าแบบโสดสนิทสิสายหน้าแหละแต่ก็ต้องดูในอนาคตนะคะทุกคนว่าเดี๋ยวกลางปีหน้าแหละพวกเราก็น่าจะได้เห็นความแบบ เคลียร์ชัดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับแอดแล้วนะคะวันนี้ก็ประกาศว่าอาจจะทำคลิปส่วนตัวของคุณทิมออกมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าก็เป็น FC ของคุณทิมอ่ะส่วนฝั่งมันมีแอฟทักษอรก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆเหมือนเดิมค่ะทุกคนไปดูตีสิบแล้วมาคอมเมนต์คุยกันนะคะว่า สาวที่จะกุมหัวใจของคุณทิมพิธาเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าน่าจะมีบุคลิกแบบไหน ให้ตอบแบบจาก quick question นะคะทุกคนแอดว่าสาวคนนั้นนะ มั่นใจเลยว่าจะต้องเป็นสาวกิจกรรมคนหนึ่งจะต้องเป็นคนลุยๆคนหนึ่งนะ จะเป็นลูกคนหนูมากไม่ได้แล้วดูจากกิจกรรมของคุณทิมเนี่ย ไม่น่าจะรอด ถ้าผู้หญิงเป็นแบบลูกคุณหนูจ๋า นะคะโอเคเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะทุกคน